สวัสดีครับทุกคนก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะ วันนี้ผมไม่ได้มาสุ่มหรือหาของอะไรมาอีกเช่นเคยนะ ก็วันนี้เราจะมารีวิวตามที่สัญญาไว้ที่ผมสัญญาไว้คลิปนู้นนะครับ ว่าผมจะมารีวิว kenpachi 5 ดาว แบบนึงนะเน็ต ผมจะมารีวิว kenpachi 5 ดาว kenpachi 5 ดาวเนี่ยอะถ้าทุกคนสงสัยว่าเอ้ย kenpachi 5 ดาวมันได้มันยังไงพี่ คือผมก็จะตอบทุกคนว่ามันได้มันจากการที่คุณติดอันดับ แบบ อันดับ3อันดับพลันแบบ คุณเหมือนให้คุณคิดภาพเหมือนการวิ่งเข้าเส้นชัยอ่ะประมาณนั้น <laughs> ประมาณนั้นให้คุณคิดแบบนี้เพราะว่าผมอ่ะไปอ่านเม้นต์ในกลุ่มหรืออะไรพวกนั้นมาหลายคนแล้วแบบเฮ้ยอันดับผมถึงนะพลังผมถึงแล้วนะทำเอ้ยพลังผมถึงแล้วนะทำไมผมยังไม่ได้เลยคือบางคนที่แบบเอ้ยพี่พลังผมถึงแล้วผมยังไม่ได้ก็เพราะว่า น้องอาจจะแบบสมมติเขาเอา10คน น้องอาจจะมาสักประมาณคนที่30หรือประมาณคนที่11อะไรแบบนั้นก็ไม่ได้เขาเอาแค่10อันดับ คือแล้วในการที่เราจะได้ kenpachi 5 ดาวหรือ4ดาวนะเพราะว่า kenpachi ตอนแรกที่มันให้มัน3ดาวก็คือ3ไอเนี่ยขึ้นพลัง 80,000 จะให้เรามา3ดาวทุกคนเลยไอนี่ไงมันเลยสับสนกัน แล้วเราจะมีถึง kenpachi 4 ดาวเนี่ยผมถ้า kenpachi 4 ดาวเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าเท่าไหร่นะผมจำไม่ค่อยได้น่าจะประมาณเราจะมีพลัง 140,000ประมาณ 140,000แล้วติดอันดับ500ก็คือเราก็ 140,000 500 คนแรกของเซิร์ฟนั้น นะครับ ก็น่าจะประมาณนั้นแหละแล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะว่า 140,000 หรือ 180,000 ก็ไม่รู้น่า 180,000 แหละ ผมดูหน้า 180,000 นะ 180,000 หรือ 140,000 เนี่ยผมก็จำไม่ได้ แต่ว่า เอาไปว่าไหนๆถ้าคุณขึ้น 180,000 ไงคุณระบาด 140,000 อยู่แล้ว แล้วนะในการที่เราจะได้ kenpachi 5 ดาวมันค่อนข้างจะ ยากนะผมมองว่ายากแต่ว่า ผมอยู่เซิร์ฟ48แล้วผมอยู่ในอันดับ7ผมเข้าอันดับ7ของไอ้นี่ของเซิร์ฟนะ เนี่ยดูจากอันดับ1หรืออันดับ2เนี่ยมาห่างกันเป็นวันมาห่างเป็นวันนะเพราะว่าอาจจะด้วย หลักทรัพย์ที่เราเติมด้วยแหละ แต่ผมว่าผมเข้าที่7ผมเข้าวันที่24แต่อันดับ1เข้าวันที่23ซึ่งแตกต่างกันทั้ง3วันเนี่ยนี่มันคือพลังของการเติม อันนี้จริงๆ และที่เหลือมาก็จะเนี่ย6 โมงเช้าเพราะว่าเกมมันจะรีทุก6 โมงเช้าแล้ว6 โมง ทรัพยากรเราจะมีการปั้นอะไรพวกนี้ stamina หรือข้าวปั้นเราจะเพิ่มขึ้น เนี่ยก็เลยเหตุผลที่ว่าทำไมทุกคนถึงต้องรีบปั้นพลังให้ครบให้ขึ้น 300,000 โดยไวที่สุดเพราะว่าเราจะได้ kenpachi 5 ดาวมาซึ่งถามว่า kenpachi 5 ดาวมันมีดีอะไร มาผมจะบอกเลยอ่ะ ผมจะบอกแบบไม่มีกักนะเอ้ยเดี๋ยว คลิปนี้ผมจะสอนวิธีปั๊มพลังไปด้วยอ่ะมาก็รวมๆกันเลยผมขี้เกียจทำคลิปหลายคลิป ให้ทุกคนรู้เลยอ่ะ passive ที่เราจะได้จาก4ดาวอ่ะคือหัวหน้าหน่วยที่11เมื่อสลาคิอ่ะหรือ kenpachi อ่ะผมเรียกว่า kenpachi แล้วกันนะผมเรียกว่า kenpachi อยู่ในสนามอ่ะจะเพิ่ม DPS DPF DMG คืออัตราคีหรือ ผม ความแรงคีหรืออัตราคีไม่รู้แต่ว่าผมว่าน่าจะเป็นอัตราคีนะ หรือความแรงคีน่าจะสองอย่างนี้แหละ เมื่อแล้วผมไม่แน่ใจว่าถ้ามี สมาชิกหน่วย11อ่ะมันจะเพิ่มเป็น 30% หรือเปล่าเนี่ยที่มันเขียนว่าสมาชิก หน่วยที่11อ่ะ ฝั่งตนอ่ะได้พลัง 30% เพิ่มการลดเอฟเฟกต์ใน ให้ตัวเอง 40% อัตรา DMG อ่ะเพิ่มขึ้น 6.25 ซึ่งถามว่าเยอะไหมผมมองว่ามันเยอะ มันค่อนข้างจะเยอะนะถ้าเทียบกับเกมที่ผมเล่นมานะ เพราะว่าอัตราคีถามว่ามันมีผลไหมมันค่อนข้างมีผลนะครับคืออย่าง kenpachi อ่ะไอเนี่ยเลอระบำอ่ะหรือที่ skill ไหนวะที่มันฟาดรัวๆน่าจะเป็น skill นั่นแหละที่ฟาดเป้าหมายหนึ่งตัวแล้วคือมัน เพิ่มความแรงคีหรืออัตราคีอ่ะ มันคีมันแรงมากนะตีเกือบแสนตีเกือบ 2-3 แสนนะผมพูดเลยนะบางคนนะแต่ผมไม่มั่นใจว่าผมตีได้เท่าไหร่ผมน่าตีได้แสนกว่า แล้ว kenpachi ก็เหมาะกับการลงบอสกิลด้วยนะผมว่าผมมองนะ แต่ว่ามีตัวนึงก็เหมือนกันแต่ผมยังไม่มีมันเป็นตัวยิง missile อ่ะอันนั้นก็ดีเดี๋ยวผมแนะนำอีกทีว่าตีบอส ใช้ตัวไหนตี แล้วก็ skill ที่5เลยที่5ดาวที่ทุกคนว่าปั้นทำไมถึงต้องปั้นถึงเอา skill นี้มาให้ได้ skill passive ทั่วไปหลังเพิ่มจาก MG ตัวเองอัตราเพิ่ม 9.25 คุณ มันเพิ่มอันนี้มาจาก 9.25 เป็นเพิ่ม 3% ซึ่งแม่งแรงมาก ซึ่งแม่งแบบ คุณจะแรงมากและที่สำคัญเมื่อเรามี skill เพิ่ม พลังเราเพิ่มขึ้นเช่นกันครับ คุณดูอย่างแบบตัวพวกสี่ดาวเนี่ยอ่ะเนี่ยตัวพวกเนี้ยมันจะมีไอ้นี่ใช่ไหม ถ้าเราเอาเพิ่มมาปุ๊บเราแบบนึงนะผม เราพลังมันก็จะเพิ่มขึ้นใช่ปะล่ะ แล้วที่เรามี skill เยอะอะหรือมีช่อง skill เยอะมันก็จะเพิ่มขึ้นตาม skill เรา อันนี้มันก็จะเพิ่มพลังขึ้นอย่างผมตอนนี้ผมอยู่อันดับที่18โอ้โหผมตกมาเยอะอยู่นะเพราะว่าคุณหนึ่งขึ้นพลัง400,000 400,000หมดละใกล้400,000แล้วผมไม่ค่อยได้เล่นด้วยช่วงเนี้ย มันก็เล่นแหละแต่ผมไม่อยากตามคนอื่นทันละผมว่าผมเน้นไอ้นี่วะผมเน้นมารีวิวไอ้นี่ดีกว่าเนาะ อุ้ยทำไมมันหมดไปวะ นี่อ่ะ แล้วที่สำคัญแล้วถ้าพี่ผมเพิ่งเริ่มเล่นเซิร์ฟใหม่เลย ถ้าคุณมาดูคลิปนี้แล้วคุณอยู่แบบเซิร์ฟคุณไปไกลแล้วคือคุณผมแนะนำนะถ้าคุณอยากได้ kenpachi 5 ดาวคุณ มันเซิร์ฟใหม่ครับ แล้วก็เล่น เป็นไปได้เอาเซิร์ฟที่มันเพิ่งเปิดวันแรกเลยว่ะผมว่าน่าจะ ไอ้นี่ถ้าคุณเล่นแบบผมคุณตามทันแน่นอน ถามว่าผมเติมไหมผมเติมผมเติมเอาแพะรายวัน วันละ89 บาทผมว่าก็โอเคนะเพราะว่าได้ stamina 50และได้ไอ้นี่ด้วยได้นู่นได้นี่เยอะอะ แล้วก็แพะไอ้นี่แพะกิจกรรมเติบโต นั่นแหละแพะนะผมมองว่าคุ้มนะมันได้กว่าหมื่นเลยนะ หมื่นกว่าเพชรเลยนะ เนี่ยแล้วถ้าคุณอ่ะเอ้ยพี่ผมจะทำตามยังไงให้พลังแม่ทัน คือมันก็มีหอวิญญาณ แล้วไฟล์เนี่ย คุณเห็นไอ้นี่ไหมของอ่ะมันเหมือนการให้ ของตัวละครอ่ะแบบของขวัญตัวละครอ่ะเราก็กดส่งไป มันจะเพิ่ม14 14มันก็พลังอ่ะก็เพิ่มไป แล้วก็ไฟล์เนี่ยไฟล์โมเดลมันก็คล้ายๆโมเดลของไซตามะนะผมมองว่า มันคล้ายๆนะคือถ้าคุณเลเวลเยอะเท่าไหร่คุณจะได้พลังมากเท่านั้น ก็เหมือนพลังเพิ่มเท่านั้นอ่ะ มาเรามารีวิว kenpachi แบบเดี๋ยวเนาะเราไม่นอนเลยละ นึงนะผมค่อนข้างจะแบบ ไม่ค่อยมั่นใจทีมผมสักเท่าไหร่ เพราะผมทีมผมเอาไว้ไต่หอเลยอะ ที่ผมแบบมันเหมาะกับการไต่หอมาก อะไรวะ แป๊บหนึ่งนะ ผมจะชนะวะอ่ะรอดู อันนี้ผมจะไม่ข้ามนะผมจะไม่กดข้ามนะเขาขึ้นมันจีไปข้างหลังของผมนะเปล่าเราเขาตั้งผมตั้งไว้นี่ ซันเงสึผมเปิดมาก่อนซันเงสึเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวซันเงสึแล้วเดี๋ยวผมกักไว้ก่อนเดี๋ยวผมกักไว้ก่อนเลยเอาไว้ แม่งเอ้ย นี่น่ะมาดู ปุ๊บปุ๊บ คุณมันยังไม่ติดคีนะขนาดยังไม่ติดคีแม่มันล่อไอ้น่ะไปอิจิโกะไปอิจิโกะขึ้นหลอดอ่ะ คิดดูเนี่ย เฮ้ยแต่อีตัวนี้ไม่ตายสงสัยเขายังไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ากี่ดาวโอเคเนี่ย อันนี้ถ้าใบได้ก็ดีนะ ไม่ใบว่ะ ทุกคนก็ถามทำไมผมเอาหงิขึ้นมาผมว่ามันดีนะตัวมัน อ่ะไม่ได้โชว์เลย แล้วก็ปุ๊บ มันไม่ขี่ว่ะมันไม่ขี่ มัน <laughs> ไม่ขี่อ่ะ นี่ผม ได้ผมว่าผมก็ใส่นี่ดีนะโอเค มันยังไม่ได้โชว์สักเท่าไหร่วะผมว่า แบบนึงนะ ผมน่าหลีอ่ะผมสู้แบบ130,000ไม่ไหวแล้วพวกนี้ เอานี่ผมจะ เอาซังเงินสึกมาไว้เอาซังเงินสึกลองซังเงินสึกมาไว้นะอาจจะไอ้นี่ขึ้น ตัวมันก็อ่อนจะถือนะตัวมันอ่อนทานถือเลยผมว่า ออกแบบ fighter อะออกแบบ fighter ไอ้นี่นะ เปิดมันก่อนเปิดได้นี่ผมซังเงินสึกผมก่อน เคบาจิผมเรียกผิดขอโทษ นี่ผม มันต้องนี่เนี่ยเดี๋ยวผมเอาไปลงหอให้นะ อ่ะอันนี้อาจจะเห็นภาพยังไม่ชัดผมขอไปลงหอให้ทุกคนดูก่อน ลงหอ ผมรับรางวัลก่อนนะ ถ้าเสียมอไซค์เข้าขอรบกวนด้วยนะรบกวนที รบกวนขอโทษด้วยนะครับ <laughs> ไม่ได้รบกวนสิขอโทษไปอย่างสูงเลยนะเด็กแว้นแม่งเยอะผมโคตรเกลียดเลย พวกทะลุดุยามันเกิดอะไรหาวะเนี่ย โอเคนะครับลองดู ผมมองว่า kenpachi เป็นตัวที่ดีนะ ผมเปิดไว้อันนี้ก่อนแล้วกัน วันนี้ผมจะนั่งไต่หออยู่สักพักหนึ่งหรือจะเล่นกันคืนไม่รู้ลองดูก่อนเดี๋ยวดูสักพักก่อน ถ้าวิธีไต่หอกับผมนะผมจะเล็งไปที่นี่กับไอตัวผู้หญิงอะ เพราะว่ามัน buff ทีมนะ skill มัน buff ทีมแบบทีมตีแรงขึ้นนะ ในสายตาผมนะ ไม่มีคีเลยขอคีหน่อย คีหน่อย คีหน่อยเนี่ยโอ้โหดูซังเงสึกคีเนี่ย ดูคีเกือบตายนะแค่ซังเงสึกไอตัวนี้นะอย่าลืมนะครับว่าอันนี้เป็นหอ และหอเลือดไม่ใช่น้อยๆเลือดแม่นเยอะ มันไม่ใช่แบบพวกไอ้นี่นะพวกที่กิวนะไอ้พวกที่เล่นใน arena นะ พวกนี้ arena จะเลือดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่านี่คือหอเลือดเยอะมาก โอ้ตายปะ ผมเอานี่ไปก่อนแล้วก็นี่ ดู แม่งขี่แบบ เนนแบบเนี่ยดูอิจิโกะแบบพอมาเล่นกับทีมอื่นทีมตัวอื่นอ่ะผมว่าผมจะเอาตัวผู้หญิงเข้านะที่เป็นหัวสีชมพูอ่ะจะลองปั้นดู อันนี้ผมตีไปแล้วกันดู แหม่ไม่ขี้เลยว่ะถ้าขี้คือแบบแรงมาก ผมจะเล่นอีกตาหนึ่งแล้วกันนะเบื่อมันไอ้นี่ จะขอคลินะ ผมไม่เล่นไงให้แม่งชัดชัดดีวะ เอาไปด่า นี้แล้วกัน นะ แป๊บนึงผมขอจัดทีมก่อน ก็เอานี่ อันไหนอยู่หน่วย11บ้างวะผมขอดูก่อนว่าอันไหนอยู่หน่วย11บ้าง จะได้ จัดทีม จัดทีมหน่วย11แม่งไง หน่วย11ไอหัวโล้นแล้วก็ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้โล้นผมไม่มีว่ะ ไอ้หมอนี่อยู่ไหนวะ ไอ้นี่ผมว่าไม่ โทษที ตัวอะไรตัวที่ไม่เก่งมาก นี่ผมชอบ ผม แล้วก็ไอ้แว่นนะ แล้วนี่ น้องหมา แบบทุกคนเราใส่ว่าเอ้ยจัดทีมว่าเลย ถ้าเป็นทีม11ตัวผมว่าไม่น่าเก่งเยอะ เนี่ยคีเห็นปะ มันคีง่ายมากทุกคน นะทีม11ไม่มีคีว่ะ ไอ้บ้าอย่าบอกนะผมตีไม่ตายนะ ตอนนี้ ไอ้บ้าเอ้ยเคนบันจิผมที่ผมเผาที่ผมเล่าเรือน ไอ้เหี้ยเอ้ยนี่มัน kenpachi top serv เลยนะเว้ยเอ้ยไม่นี่มัน kenpachi ไอ้นี่เลยเว้ย นึงโอ้โหตีผิดเลย ลนแล้วผม ปุ๊บไม่เป็นไรไอ้พอไว้ เฮ้ยไอ้แว่นปุ๊บปุ๊บ มันตีแรงมากถ้ามันขี่คือทุกคนผมอยากให้ทุกคนเห็นว่ามันขี่อ่ะ ปุ๊บไม่ขี่เลยหาละเอ้ยหรือว่าความแรงขี่วะผมว่าน่าเป็นความแรงขี่แล้วทุกคนคงไม่ได้เห็นแล้วแหละวันเนี้ยเชื่อผมด้วย เอาไว้ว่าผมเคยเห็นมันตอนขี่แล้วมันแรงมากทุกคน เอาไว้ว่าผมเคยเห็นมันขี่แล้วมันแรงผมเลยอ่ะมารีวิวให้ดู โอ้โหเหี้ยนี่แรงกว่ากูอีก จะตายปะไม่ตายมั้งเคมจิแล้วกัน ดูนะ มันไม่แรงเลยวะ สวัสดีครับผมจะแบบโอ้ ดูดิมันแรงมากหมายถึงทีมเขา ผมต้องมันให้ตายก่อนไม่งั้นผมจะตาย ดู ปั๊บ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  ปั๊บนี่ไอ้ว่านคิดแรงมากครับทุกคน เอาไปว่ามันแรงแล้วกันนะเอาไปว่าทุกคนเป็นควรมันควรปั้นนะตัวละครมันดี ครับ วันนี้ผมไม่มีอะไรจะพูดละนอกจากคำว่า ผมจะมารีวิวซังเงสึแล้วกัน ว่ามันดียังไงนะ คือทุกคนอาจจะแบบอาจจะมันไม่จำเป็นที่ต้องมีซังเงสึก็ได้แต่ผมว่าถ้ามีก็มันก็เก่ง มันค่อนข้างลงหอดีนะถ้าคุณบังคับมือไม่ได้บังคับแบบไม่ได้บังคับใช้เนี่ย มันค่อนข้างลงหอเก่งนะ แป๊บนึงนะครับ สวัสดีครับผมจะแบบโ โอเค ก็ ผมก็คงต้องขอกราบลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ แล้วก็จะได้เพิ่มยอดวิวกัน yes.